โอ้นี่ครับนอขาวๆเลยครับนอเนี่ย เครื่องอีกสี่ครับผมหกนอพี่น้องบนเนี่ย นี่ครับปลายอีกนอหนึ่งนะครับผม นี่ครับยอดใหญ่อวบๆเลย ครับผมผลงานของเราคลิปนี้ยอดใหญ่ๆงามๆเอาบ่ทันได้เบิดนะครับผม เอาพออยากพอกินนะครับแล้วก็มาได้หน่อไม้อีกนะครับผม สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี บาบอมสู้ขู่สู้คนบ่ว่าสิอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหลายๆประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนผมบาบอมรายงานโตครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับยังบ่ได้กดติดตามให้บาบอมก็กดติดตามให้บาบอมนำแน่นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้บาบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่กดแล้วนะครับบาบอมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับผมเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้บาวบอมนะครับคลิปนี้ครับผมบาวบอมกับสิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาเบิ่งผักกูดครับด้านหลังเฮาครับกำลังโปงงามๆเลยนะครับหลังจากบ่ได้มาโดนแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วมื้อนี้ก็มานอกสถานที่เก่าครับอยู่ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับในดงถือว่ามื้อนี้เขามาเลิกเติบนะครับก็มาลุ้นมาเบิ่งมารับชมนำกันนะครับว่าสิมีให้เก็บบ่นะครับคลิปนี้บ่หลายอย่าห่างพี่น้องไปรับชมไปติดตามรับชมพร้อมกับบาวบอมเลยครับผม ครับส่วนด้านนี้ก็เป็นป่าผักกูดของเฮานะครับผมก็เริ่มฮกแน่จักหน้อยแล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ตก ตกหลายนะครับตกใส่มาหลายเที่ยวแล้ว นะครับก็ไปเบิ่งเพราะว่าบาวบอมเห็นไว้ก็หลายยอดอยู่นะครับนี่ครับผม กำลังขึ้นงามๆเลยนะครับ นี่ครับผม เอาบ่บ่หลายนะพี่น้องเนาะเก็บไปพร้อมเลยครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ครับ เป็นรอบสองของปีก็ว่าได้นะครับผมที่เขามาเก็บผักกูด โอ้หลายนะครับผมปู เห็นแต่ปลายนะครับ มียอดอวบๆใหญ่ๆเลยครับ มาบอมลองเอาไปแกงส้มเบิ้งนะครับแกงส้มกระแซ่บเพื่อกันนะผมใส่ป่า ครับ แกงส้มผักกูดนะครับ ใส่ปลานิ่มพี่น้องแซ่บนะครับ นี่นะครับผม ยอดงามๆเลยทีเดียว ครับ สังเกตง่ายนะครับผักกูด มันพูเห็นแต่ยอดแต่ปลาย ครับด้านหน้าครับผม นี่หลายยอดเลยนะครับ แม่นนะครับผม ไปทางด้านหน้าอีกนะครับสามสี่ยอดนะครับ นี่ครับผมแห้งยอดอวบยอดใหญ่นะครับยอดนี้ นี่โควิดนะครับผมรอบที่สามเข้าไปแล้วนะครับก็ ดูแลนะครับผม สุขภาพร่างกายเจ้าของน้ำแน่นะครับช่วงนี้โรคระบาดนะครับ มีรอบสามก็จะมีรอบสี่รอบห้าไปซะนะครับเนาะเอาบัวยูพี่น้อง ครับเป็นตาย่านนะครับโรคอันนี้ ผู้เดินทางนะครับไปใส่มาใดก็ป้องกันระวังตัวเจ้าของนะครับ นะครับผมนี่ได้กำหนึ่งแล้วครับสิบบาทแล้วนะครับยางเก็บมาแป๊บเดียว นะครับ เดี๋ยวผมสิพายางกลับขึ้นเดี๋ยวเบิ้งทางด้านมันที่มันบ่หกปันใดนะครับ มันหกเดี๋ยวบ่าวผมก็สิขึ้นมาเก็บเอานะครับ ครับขอมาเบิ่งสู่ด้านที่มันบ่หกจักหน่อยนึงนะครับ อันนี้ครับผมกำลังเป็นใบอันนี้ก็ ใส่ได้นะครับผม มันเป็นใบนี่แหละนะครับแซ่บ นี่ครับผม หลายอยู่นะครับหลายหลายหลายครับ นี่ครับผมกำไม้ครับกำนี่ ครับผมสี่ ยอดนะครับผม <laughs> กอเดียวนะครับ กอเดียวสองกอครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลย ยอดกำลังพอดีพองาม นะครับ นี่อีกหนึ่งยอดนะครับ โอ้ครับผมลายนะครับข้างใน ด้านในนี่นะครับ นี่ครับหยอดใหญ่อวบๆเลย ผมกำที่สามนะครับ ครับผักกูดเท่ากับไล่นะครับ ยังเก็บไว้ทันได้เบิดอยู่นะครับผม ครับแล้วหยอดยังไงครับผมเก็บไปบางส่วนแล้วนะครับพอดีเห็นก่อหน่อไม้นะครับสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งหน่อไม้ซะก่อนนะครับผม ว่ามันสิลอยออกบ่หลังจากฝนตกใส่สองสามมือติดนะครับ เนาะ โอ้มีครับผม มีมีมีครับ เอาละ ผม หนอกำลังพอดีเลยนะครับ โอ้หลายหนอครับผม โอ้ครับ โอ้นี่ครับหนอขาวๆเลยครับหนอเนี่ย มันเทิงอีกสี่ครับผม นี่ครับ สี่หนอกำลังเป็นตาโตแต่ส่วนนี้ก็ยัง เอาไว้รอบหน้านะครับผมแต่นอนี่นาที่ใส่ได้แล้วนะครับ ขาวๆเลยครับผม ทางในกับพี่ก็ ขาวครับผม นี่นะครับอาจจะใส่ได้นะครับผมสามนอ หนึ่งสองครับผม สามนอนี่นะครับโอ้ น้องกินแต่หน่อไม้ไฟหลายนะครับเอามาเบิ่งหน่อไม้แรงห้องบาทเนี่ย นะครับผมแล้วกอเดียวพี่น้องลอยออกลอยออก นะครับ โอ้ฟังผีกำลังออกคือกันครับ ฟังนี้ก็มีนะครับผมสองนอพี่น้องกำลังเป็นตาเต้า นี่ครับ สามนอ ครับผม นี่ครับ สี่นอพี่น้องโอ้เอาแล้วครับบาทนี่นอดิน หาหานอครับผม <laughs> เอาละครับบาทเด เอามันมันครับ นี่ครับขาวๆเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้พี่พี่น้องอีกครับหกนอพี่น้องวันนี้ โอ้ครับ หญ้าพกไว้ครับหญ้าปลูก นี่ครับ ขาวๆพี่น้อง นี่ครับปลายอีกนอหนึ่งนะครับผม นี่นี่ครับ สวยๆพี่น้องเอ้ยบาทนี้นะครับเนาะกินต้นไม้ไฟไหม้นอน้อยๆบาทนี้มาจัดนอใหม่นอ ใหญ่ๆอูบพวกขาวเบิ้งน้ำเพิ่นแน่เนาะครับบาทนี้นะครับผม เดี๋ยวบอมก็สิหาอุปกรณ์มา ขุดกันนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์กลับมาพี่น้องมาเคลียร์เบิ้งอีกนะครับผม ได้ได้มาเห็นฟังพี่อีกนะครับ แดดกระซองนะครับผม นะ ข้างในคุณนะครับ นี่นอหนึ่งนะครับ อีกนอหนึ่งนะครับนอขาวๆเลยพี่น้อง โอ้มันมันครับว่านี่ แดดกระซองพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวว่าผมก็สิ มาตัดเอานะครับเอาที่เฉพาะใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าให้มันใหญ่ๆดีๆก็มาเอาไม้ก็ได้นะครับ นี่ครับผม อ่อนงามๆๆนะครับเดี๋ยวไปเอาฟังคนก่อนนะครับเดี๋ยวฟังนี่เราผมก็สิมาเอา ความกอเลยพี่น้องกอน้อยๆนะครับ เป็นได้น้ำฝนไปแล้วครับวันบาทนี้ นะครับหาบอมฉีดตัดเบิ้งนะครับ หาบอมกะสีมา ตัดนะครับได้มีดนะอุปกรณ์เฮา ครับผม งามๆเลยนะครับผม ครับผมนอนี่ เอาใหญ่ๆนะครับ สองนอนะครับ อีกหนึ่งนอ เอาใส่ได้แค่สามนอนะครับฟังนี่เดี๋ยวไปตัดเอาฟังคุณอีกนะครับ หาอันนี้กับปกไว้นะครับผมปกไว้ให้มัน ใหญ่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันสีแห้งนะครับถ้าฝนมาตกซะอีกเดี๋ยวมันสีตาย โอ้พี่ครับ โอ้บ่แม่นหน่อยๆเด้อครับนี่คุณ นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้รอบหน้านะครับนะเดี๋ยว เคลียร์ปกไว้ดีๆก่อน ถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกใส่นะครับดินแห้งก็สิ มันก็สิแข็งด้านตั้งไปเลยนะครับ สิกินบ่ได้อีก ครับแล้วไปฟังพุ่นนะครับอันนี้ ครับมาเบิ่งฟังนี่ว่าสิใส่ได้อีกจักนอ อาจจะเป็นสองนอนี่นะครับที่ใส่ได้ แต่ในนอดินนะครับผมอันนี้สิเอาไว้ก่อนครับเอาไว้รอบหน้านะครับ เอาสองนอนี่ซะก่อนครับกะนอใน ทางในพุ่นนะครับอีกนอหนึ่งนอนี้ครับ อาจจะใส่ได้อยู่ครับ ต้มคือสีหอมคือสีหวานนะครับ ให้มัน ใหญ่อีกหน่อยก่อนค่อยมาเอาไม้นะครับ โอ้หักสำหรับไหม โอ้นอนนี่งามครับผม นอนนี่แล้วเนาะ นอนดินเลย อันนี้ก็เอาไว้รอบหน้านะครับผมเอานอนเดียวซะก่อน นอนนี่นะครับเอาไปหลายๆก็สิกินบ่เบิดอีกนะครับ ครับนี่ก็คือนอ นอทั้งไตนะครับนอทั้งไตตัวนอที่ผมบาผมตัดนึงนี่มันทับไว้นะครับ นอขาวๆงามเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวทมใบกันนะครับเนาะน่าจะบ่ท่านเอาเท่าดอกครับ ให้มันน้อยใหญ่ก่อนนะครับมาเอา อันนี้ก็ปล่อยอีกไว้อีกสักน้อยก่อนค่อยมาเอานะครับผมเอาไปได้กินน้อยใหญ่ๆแน่จักหน่อยหนึง นะครับเดี๋ยวเอาอย่างถมเคลียร์ไว้ ใบไม้นะครับ ก็จะ ได้ไปเราสามสี่นอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอานอนี่ นี่ก็สองนอครับเป็นตาเต้า ทับเทิงนอหนึ่ง เป็นตาเต้าอยู่ อืมครับ อีกหนึ่งหนอ โอ้ เอาพอนะครับเดี๋ยวเอา ไว้รอบหน้านะครับผมให้มันใหญ่ดีๆก่อนค่อยมาเอาใหม่นะครับแต่หนอขาวๆก็งามอยู่แต่ยังไม่ทันได้เอานะครับ แล้วกินหนอยังที่ก็ไปไปซะก่อนนะครับผม ครับผมผลงานของเราคลิปนี้นะครับผมผักกูดก็บ่เอาหลายคือเก่าครับเอาแต่บ่ว่าบ่เอาหลายเราก็หลายให้เก่านะครับผม ผมมีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆเอาบ่ทันได้เบิดนะครับผม เอาพออยากพอกินนะครับแล้วก็มาได้หน่อไม้อีกนะครับผมเอา หาหน่อนะครับหน่อไม้ ก็นึงก็เป็น ว่ามันยี่สิบคนแล้วนะครับเอาไป มื้อหน้านะครับให้มันน้อยใหญ่ก็ค่อยมาเอานะครับผมเพราะว่ามัน เป็นนอดินอยู่ช่วงนี้นะครับ โอ้พอได้อยากได้กินนะครับเอา คลิปใดคลิปนั้นกับมานที่เขานะครับ นะครับนอกผลงานของเขา ครับผมคลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิได้เข้ามาเบิ่งสิได้ให้ ได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอมก็ขออำลาพระจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สุขสำบายดีมีเงินใส่สู่ขู่สู่คน คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ